คราวนี้เราจะมาดูเอ่อ พี่เรียกว่าเป็น analysis of max and min นะครับน้อง คือพี่จะตั้งคำถามนะครับว่ามีมีสองข้อนะครับ ข้อแรกคือค่า c นะครับเกี่ยวข้องกับค่าสูงสุดต่ำสุดอย่างไรอ่าคืออย่างนี้นะครับน้อง คือน้องจะเห็นว่าเวลาที่เราเอ่อ เวลาที่เรา หาค่าสูงสุดนะครับน้อง คือเราเริ่มจากสมการ quadratic ของเราถูกไหมครับ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับ แต่ว่า เอ๊ะทำไมค่า x star เราเนี่ยครับน้อง ลองดูสิว่าค่า x star นะครับ ซึ่งเป็นค่าที่เกิดขึ้นเออเป็นค่า x ที่ทำให้ค่า y สูงสุดเนี่ยทำไมถึงไม่มีค่า c เอ่ย น้องรู้ไหม เห็นไหมค่า c ไม่เกี่ยวข้องเลยเห็นไหมครับน้อง อืม น้องพอมี มีไอเดียอะไรนะครับ ว่าทำไมมันถึงไม่เกี่ยวข้องเลย สมมตินะครับน้องเรามีว่า สมมุติเรามีว่าอย่างนี้นะ เอ่อ เรามีกราฟนะครับน้อง แล้วก็เรามีพาราโบลาอยู่นะครับ จุดนี้นะครับน้อง ถ้าเราลากลงมาเนี่ย เป็นจุดที่ทำให้เกิดค่าต่ำสุดน้อง เพราะฉะนั้นจึงเรียกตรงนี้ว่าค่า x star ถูกไหมครับ คือน้องลองดูนะครับ พี่จะเลื่อนกราฟพาราโบลาตัวนี้ครับ ไม่ว่าจะพี่จะเลื่อนขึ้น ส่วนพี่เลื่อนขึ้นก็เป็นอย่างนี้ถูกไหมครับน้อง หรือว่าพี่จะเลื่อนลงนะครับน้อง เห็นไหม ค่า x star เหมือนเดิมไหมครับน้อง ค่า x star ยังเหมือนเดิมนะ แต่ว่าค่า y star ไม่เหมือนเดิมถูกไหมตอนแรกค่า y star พี่อยู่ตรงนี้ไง ถูกไหมครับ ตอนพอพี่เลื่อนลงเนี่ย y star อยู่ตรงนี้ถูกไหม พอพี่เลื่อนขึ้น y star อยู่ตรงนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยครับจะเห็นได้ว่าถ้าพี่เลื่อนกราฟขึ้นหรือกราฟลงนะครับน้อง สิ่งที่เปลี่ยนไปคืออะไรครับ คือ y star เท่านั้นนะครับ แต่ไม่เกี่ยวกับ x star เลย น้องเห็นไหม เพราะฉะนั้นนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าค่า x star เนี่ยก็จะไม่ขึ้นอยู่กับการเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนเลื่อนลงอ๋อ คราวนี้คำถามก็คือว่าการเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงนะครับน้อง มันดูจากตรงไหนครับในสมการ quadratic ตัวนี้ ไหนน้องบอกพี่สิว่ากราฟจะเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงเนี่ย ขึ้นอยู่กับ พารามิเตอร์ตัวไหน เวลาพี่พูดว่าพารามิเตอร์ก็คือ a b หรือ c เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าพารามิเตอร์
สี่ป่ะ
อ่าใช่ไหมครับน้อง มันมันการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยครับมันเกิดจาก c หรือเปล่าครับ เป็นไปได้ไหม
เป็นน่าจะ
เออทำไมน้องถึงคิดอย่างนั้นครับ
ไม่รู้
เนาะทำไมไม่ใช่
เดาเอา
A ล่ะ เดาเหรอ โอ้โห มีมี sense ที่ดีมากนะ อืม คืออย่างนี้ไหมพี่จะใบ้ให้นิดนึงดีไหมครับ คือเวลาเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยครับน้อง ถามว่ามันเกี่ยวกับค่า x หรือเปล่า เออมันเกี่ยวอะไรกับค่า x หรือเปล่า ตรงนี้คือแกน x นะครับน้อง เกี่ยวอะไรกับค่า x ไหมเอ่ยไม่เห็นเกี่ยวเลยถูกปะ
ไม่
อืม
อืม เพราะฉะนั้นนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ไม่เกี่ยวกับ x ถูกไหม อ่า เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็น c อะไรอย่างนั้น ถูกไหมครับน้อง เออ จริงๆแล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนกราฟเส้นตรงถูกไหมครับน้อง เพราะน้องๆได้เรียนมาแล้วว่า ถ้าเกิดเรามี y y ครับ เท่ากับ ax บวก c นะครับน้อง อ่า นะครับน้อง อันนี้เป็น x อันนี้เป็น y ถูกไหมน้องเรียนมาแล้วเนาะ คือถ้าเกิดว่า x เป็นศูนย์นะครับ ค่า c เขาเรียกว่าอะไรครับ มันจะเหลือค่า y เท่ากับ c ถูกปะ y เท่ากับ c c เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับ y intercept ถูกไหมครับ อ่า คุณคุณไหมครับ อันนี้เรียนมาแล้วถูกไหม ตอนม หนึ่งถูกไหมครับ ค่า c เรียกว่า y intercept นะครับ แล้วก็ยังไม่เรียนเนาะเหรอ โอ้ไม่เป็นไรนะ เออ ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรครับ คือพูดง่ายๆคือพี่กำลังจะบอกน้องว่า ถ้าเกิดว่าเรามีเอ่อ ถ้าเรามี ถ้าเราถ้า c ของเราเป็นศูนย์นะครับน้อง กราฟของเราอะครับ จะผ่านจุดศูนย์ศูนย์แหละ เออ ตัวนี้จะเป็น y เท่ากับ ax เฉยๆนะ บวกศูนย์แต่ถ้า y เท่ากับ ax บวก c เนี่ย กราฟมันจะเลื่อนขึ้นมาที่ c อืม โอเคไหมนะครับ แล้วค่าค่า c ตัวนี้เขาเรียกว่า y เขาเรียกว่า y intercept เหมือนกันนะครับน้อง เมื่อเราแทนค่า x เป็นศูนย์เข้าไปนะครับ เมื่อแทนค่า x เป็นศูนย์เข้าไปเนี่ย ที่นี่เนี่ย เราจะได้ค่าเท่าไหร่ครับ y เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย น้องบอกพี่ซิ y ที่
ร้อย
x เท่ากับศูนย์เนี่ย จะได้เท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ c ถูกไหม
มี
โอ้ใช่เลย จะเป็น c นะ เพราะฉะนั้นเมื่อ y เป็น c คือเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงเรียกค่า c ตัวนี้ว่าเป็น y intercept เหมือนกัน โอเคไหมครับ อืม
โอเคครับ
ใช่เลย ใช่เลย ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับน้อง เรื่องของเรื่องก็คือ เรื่องของเรื่องก็คือ ถ้าเกิดว่า เราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ย ค่าที่เปลี่ยนไปก็คือค่า c ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนค่า c เพิ่มขึ้นเนี่ย กราฟก็จะเลื่อนขึ้น ถ้าเราลด c ลง c ก็จะเลื่อนลง อย่างนี้นะครับน้อง เออเพราะฉะนั้นนะครับ นั่นมาอธิบายว่าทำไมค่า x star ของเราจึงไม่เปลี่ยนไปตาม c นะครับน้อง อ่า โอเคนะ x star นะครับอ๋อเดี๋ยวพี่เขียนตรงนี้แล้วกัน x star นะครับ ไม่ขึ้นกับ c เพราะว่า เพราะว่าค่า c นะครับ เป็นเอ่อคล้ายๆเป็นตัวเขาเรียกว่า translator อะไรเงี้ย เป็น translation นะครับ เป็น translation ในทิศทาง y นะครับ คือค่า c จะทำให้กราฟเลื่อนขึ้น หรือเลื่อนลงเท่านั้น และไม่เกี่ยวอะไรกับ x นะครับน้อง เพราะฉะนั้นคือพูดง่ายคือมันไม่ได้คูณอยู่อะไรอยู่กับ x นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ขยายค่า x คือค่า x จะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ก็ตาม ค่า c ก็เหมือนเดิมถูกไหมครับ เราเรียกค่า c กับ x ว่าเป็นอิสระต่อกันนะครับ โอเคไหมครับ ในกรณีนี้นะครับน้อง อ่าโอเคนะครับ เอาละคราวนี้น้องลองดูนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีค่า c ตัวนี้มันเอ่อในมันเกี่ยวกับการเคลื่อนเลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนเลื่อนลงถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับมันจึง เกี่ยวกับค่าสูงสุดต่ำสุดถูกไหมครับนี่ไงมันอยู่ตรงนี้ไงใช่ไหม เห็นไหม ใช่ไหมครับน้องมันมาอยู่ตรงนี้ไงค่า c เนี่ย ถึงมันจะไม่เกี่ยวกับ x star แต่มันก็เกี่ยวกับ y star ถูกไหมเพราะว่าเราเลื่อนกราฟขึ้นเลื่อนกราฟลงเพราะฉะนั้นมันก็จะเกี่ยวกันอ่าโอเคนะนะครับน้อง ตรงนี้โอเคไหมครับ
โอเค
โอเคนะอ๋อดีมากเลยครับน้องน้องครับน้องจำคราวที่แล้วได้ไหมครับที่พี่ทำให้ดูว่า ว่าเออ เวลาเรา เวลาเรา derive สูตรนี้นะครับน้อง เราใช้สูตรที่เรียกว่าเป็นกำลังสองสมบูรณ์ถูกไหม complete the squares อะไรสักอย่างหนึ่งถูกไหมครับน้อง คือสมมุติว่านะครับสมมุติว่าน้องจำ y star ไม่ได้นะครับน้อง แต่ว่าน้องจำ x star ได้น้องมีวิธีในการหาค่าจาก x star ไป y star ไหมครับ มีไหมครับน้องมีเอ่อไอเดียไหมครับ สมมตินะครับน้องเรามีเหมือนเดิม y เอ้ยอย่าทำไมไม่ติดวะ ทำนะ เรามี y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะ เราจำ ได้ว่า x star คือลบ b ส่วน สอง เอ นะครับ แต่จำไม่ได้ ว่า y star คือเท่าไหร่ มีวิธีหาไหมครับน้องๆ เพราะคราวที่แล้วเราเราใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ในการหา คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราลืมสูตรนี้แล้วครับน้อง เราจะหาได้ไหมเอ่ย ใครมีไอเดียบ้างครับว่าทำยังไง สมมติเราจำได้แค่ตัวนี้ แต่เราจำ y star ไม่ได้ทำยังไงครับ ไม่ยากถูกไหมครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรครับ ว่า x star เนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้เกิดค่าสูงสุดหรือต่ำสุดถูกไหมค่า x star ตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้ค่า y star ก็คือค่าตรงนี้นะครับน้อง ก็ไม่ยากถูกไหมเข้า x star แทนเข้าไปในสมการนี้สิ ถูกไหมเท่านั้นเองเลย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย y star จึงเท่ากับ ax star กำลังสองบวก bx star b อย่างนี้นะ บวก c นะครับน้อง จึงจะได้ว่าเป็นเท่าไหร่ครับ จึงได้ว่าเป็น a b กำลังสองส่วน สี่ a กำลังสองบวกด้วยก็คือลบนะครับน้อง ลบเอ่อ b กำลังสองส่วน สอง a ถูกไหมเออถูก บวก c นะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเอ่อ ก็ ธรรมดานะ ก็ตรงนี้ก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น b กำลังสองส่วน สี่ เอ กำลังสองลบด้วย b กำลังสองส่วน สอง เอ เอ๊ะอันนี้จริงๆเราต้องเป็น a เฉยๆสิถูกไหม บวก c นะครับเพราะฉะนั้นจะได้ว่าเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น c ลบด้วย b กำลังสองส่วน สี่ เอ นะครับน้องตรงตามที่เราคิดจากวิธีที่ใช้การ complete ไอ้กำลังสองถูกไหมครับน้องเออโอเคนะ ออกมาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็บอกน้องไว้เฉยเผื่อน้องลืมนะครับโอเคนะ เอาละ ก็ประมาณนี้นะครับน้องเดี๋ยวจริงๆแล้วพี่มีอีกแต่ว่ากลัวว่าเวลาจะไม่พอนะครับ อันนี้แล้วนะครับ